ตามหาฮีหน่อยครับ หาทางเข้าบ้านเสียตีไม่เจอ ทางนี้ก็แคบเกินนี่โอ้เขาย้ายแมคโครมายังไงถ้าบ้านเขาอยู่ที่นี่ ยังแคบเลย นี่เหรอ
ใช่
เออ นี่แหละ
เฮ้ยเขาทำบ้านใหม่ดิ เนี่ย เฮ้ย มันจะเข้าได้ไหม
ได้เลย
แกทำบ้านใหม่ดิ ใหญ่จน
ยกหัวเป่าโครงแล้วมั้ง นี่ได้ยางมาครับนี่ยางรออัดดอกได้ยางอัดดอก 1,900ครับ ไม่รู้จะใช้ได้นานไหม แต่ว่าเสียพีว่าใช้ได้เป็นปีเหมือนกันนะครับก็เลยลองซื้อมาใช้ดู
เป็นขี้
โดนน้ำมั่งยังไงมาอยู่นี่นะเฮ้ย โดนน้ำมั่งยังไหม
ไหม
โดนน้ำมั่งยังนี่
ยังเลย
ยังไม่ได้ล้างเลยเหรอ
ไม่มีอะไร
มีเวลาเลยเหรอ ถอดบังฝุ่นมาพับก่อนได้ไหมเอ้ยมา ดัดก่อนได้ไหม
ต้องพูดไหม
เนี่ย ถอดมาวางกับพื้นเลย มันงออ่ะ อยู่อ่ะ เพิ่งเป่าเสร็จป่ะ
ไม่ เหม็นแต่ขี้วัวเลย
ได้กี่เที่ยววัว
สี่
สี่เที่ยว ไหนตรงไหนมีปัญหาตรงไหนที่ว่าเองมันงองอ ที่เองว่ามันงองอนะ
นี่ อ๋อ นี่
เดี๋ยวยกดำให้ดูหน่อย
เป็นขี้
คนขี้
เป็นแต่ขี้วัวเลยครับ
นี่จะอุดไอช่องเออะไรก่อนแม่วัว
เหม็นเลย ขนาดขี้แห้งนะเนี่ย
มันน่าจะเป็นกับตั้งปากนกแก้วชิดเกินไปหรือเปล่าไม่รู้
ของพี่พีก็เป็นพี่พีก่อน
ฮะ
แต่ก่อนของพี่พีก็เป็น
เหรอแล้วทำไง
แค่เปลี่ยนสายโชค
โชคสั้นหรือโชคยาว
ไม่รู้สายโชคของไอ้ตัวไอ้กลมๆใหญ่
โอ้ ขี้ ถ้ามันได้ตรงๆเลยสวย ต้องถอดมาดัดก่อน อ้าว Happy Birthday โอ้เสียตูนวันนี้วันเกิดเสียตูนเลี้ยงอะไรวันนี้ ฮะ
ยังพี่
อ้าว
ผมลงมาย่างแมคโครเอง
ทำอะไรนี่
อัดเลยกากบาท
อัดกากบาท
ครับ
เป็นไร
อัดเจระบี้ครับ
อัดจาระบี โอ้ ไหนเดี๋ยวไปดูกัน สติ๊กเกอร์นี่มันสะท้อนแสงเนาะเฮ้ย สติ๊กเกอร์นี่มันทำไมมันสีมันเปลี่ยนอ่ะ
ที่รุ่งเลย
ฮะ อ้าวเหรอ
นี่
เออเฮ้ยเพิ่งสังเกต
ที่มันเอฟเฟกต์อ่ะ
เออสีเอฟเฟกต์ ไหนตรงไหนมันเบี้ยว ไหนไอ้นี่เหรอ
นี่
อ๋อไอ้นี่นะ
นี่ตัวเนี้ย ตัววายน่ะ ที่มันเป็นมันอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้นี่นะ มันดามไม่ได้เหรอ ไอตัววายนี่นะ ดัดสองรอบแล้วเนี่ย
อ๋อตัวเป็นโชคไงตัว ตั้งมันอ่ะ
มันต้อง ตั้งปากนกแก้วให้มันอ้านิดหนึ่งแต่มันอ้าเกินไปมันก็ไม่ได้ อ้าเยอะก็ไม่ดี นี่นะไม้มาแซะกระบะหน่อยเร็ว แซะกระบะให้หน่อย
มันไม่มี
นี่นู้นนะ ใช้หน่อย
ไม้อยู่ไหนอะ
นู่นน่ะในรถน่ะนะ
ไหน
นู่นนะ เขาผูกไว้นั่นน่ะ
อือหือ ให้นินใส่ขี้เหรอ
ถ้าได้กระบอกสีตันอ้วนนี่สวยเลย
โอ้ย
นี่ ดีมากเลยมีบังฝุ่นตรงนี้ ท่อไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่
นี่มัน อุ้ยเหม็นขี้ เฮ้ยขี้ หือ
ขี้ตัวเองไม่เหม็นบ่
ไม่เหม็น นี่มันไม่ใช่ขี้มันขี้วัว โอ้ย
เสียตีอยู่ไหมนี่ <coughs> อัดเข้าไหม ฮะ มันเบี้ยวฝั่งเดียวป่ะ
ไหม
มันเบี้ยวฝั่งเดียวป่ะ ฮะ มันเบี้ยวฝั่งเดียว เมียโทรตามแล้ว
เหรอ เออ แล้วพี่ ทำไม
ขี้หล่นลงมาเห็นไหมเนี่ย
เอามาใส่พี่พีอ่ะ พี่ไม่อยู่มีใครอยู่
ล้วงข้างล่างเนี่ยล้วงข้างล่าง
ไม่ได้
ได้
มันนี่
ไม่ข้าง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 เออ
ไม่ได้
โน้นก็แซะฝั่งโน้นไงก็ล้วงด้านข้างน่ะ
เอา
โอ้เอาเราไปทางโน้นอีก
เอาไถ มีน้ำไหมเหรอ
ฮะ อะไรนะ แหนมหัก ไหน เอาอีกแล้ว แหนมหัก
ไม่ไงวะ
ไหน
ทั้งสองตัวเลย
หักสองตัว
ใช่
ไหน บนบ่
ข้างล่าง ตัวไม่เป็นไร
ตัวล่างตัวเดียวบ่
สอง
สองเลยนะเออหายไปเลยนะ เอาอีกแล้ว
เคลื่อนเลยเนี่ยจะดื้อขาเลย
โอ้เรียบร้อยนู่น นู่น โอ้ เรียบร้อยแหนบหักไปสองตัว <laughs> เอ้ยตายแล้วตายแล้ว สวัสดีครับ เสีย มีแหนบเหลือไหมครับ หัก2ตัวครับผม
ไหนหิ้งซื้อชุดนั่นไว้ไหนวะล่ะ
เออ ฮะ
พี่ซื้อยกชุดไว้ไหนวะ
เอาซื้อยกชุดก็ใส่น้องมะนาวตัว
ไอ้เรื่อง เองครับรถทางดีเนาะ
เออ
เหมือนกัน
หักอีกแล้ว หัก2เลยนี่ เงือบติดเอ้ยหมดเงินอีกแล้ว อู้ เดี๋ยวให้ดูครับอุ๊บ นี่หายไปตรงนี้ ดูนะ เห็นไหม ใส่หมดยัง ไปซื้อแหนบมาเปลี่ยน
ร้านเขาปิดแล้วไหม ขี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องอยู่ซ่อมรถนะเนี่ย
แล้ว
หืมพรุ่งนี้ว่าอาทิตย์อีก
ใช่ไง
เขาเปิดไหมอะ
ไม่รู้
จอดเรืออยู่นี่ไหมทิ้ง ฮะ จอดเรืออยู่นี่ได้ไหม
ตรงนี้ยังมีขี้เลยเนี่ย
ใส่เองได้ไหม
ฮะ
ใส่เองได้ไหม
มาเดี๋ยวให้ตูนได้ใส่
โอ้ ฝุ่นตลบ โอ้ทำไมฝุ่นมันเยอะแท้ กี่วันวะนั่นน่ะ โอ้โห โอ้ ต้นกี่วัน กี่วันเปล่าน่ะนะ
วันเดียว
โอ้ยทำไมมันฝุ่นมันเยอะแท้
เยอะเดียว
อู้
เต็มที่มีสองชั้น ข้างในมันไม่ค่อยมีฝุ่นมีแต่ข้างนอก
เนี่ย ดูแหนบหน้านี่หักไหม หักไหม
ไม่
ข้างบนแหนบไทยวะ
เนี่ยไทยลอยอู่เขาดัดมา ไปดู
แหนบไทยดัด
ยอดนะ
นี่นะ แสดงบ้าน
หิงเสียดากมาจากไหนนี่
บอลนั่นแหละ
ที่บอนะ
เหรอ
ที่เอาดินแดงอ่ะ
ทำไมน่ะ
จมเลย
ฮะ
จมเลย
ใครจม
จมเลย
บอแข็งๆยังจมอีกอะ
จมทุกคันเลย
ก็ไหนน่ะ
ไอ้ที่ เก็บนั่นเลยเก็บของมาน่ะ
แอบคาง อ๋อจมแล้วสูบน้ำใส่
อ่ะ อันนี้พี่ชายเหรอไอ้นุ่นน้องชายเหรอ <laughs> ไอ้สาวคนนี้ ทรงผมคล้ายๆกันนะ
ยิงเหนื่อยเลย
<laughs> โอ้เดี๋ยวต้องหาแนบไทยมาใส่ละ
ยิงแพ้รถไหมเกมเลยเนี่ย
เออ
คุณเนี่ยจะเป็นมะเร็งรถ พังทุกวัน
พังอีกแล้ว
เมื่อวานยางระเบิดวันนี้ขนส่งไอ้ขนส่งรุดลูกหมากรุด
เมื่อวันก่อนก็แอร์น้ำยาหมด
นั่นเดีครับ เขาจะเป็นมะเร็งรถ
พรุ่งนี้เขาว่าตาช่างลงนี่พรุ่งนี้
ไปไหนครับ
พรุ่งนี้
ไปไหนครับ
พรุ่งนี้ก็บอกตาช่างลง
โอ้ คนนี้วิ่งสายยาวเลยบอกน้องแยง
อ่ะพอดีเลยซ่อมรถ
พอดีเลยเราจอดซ่อมรถ
เนี่ยไทยเอ็นมาดับมา
อูเป็นวัดเตี้ยบ้าง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มา